งานประชุมภาคเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 4 ครั้งที่ 162 2/2566 สรุปผลการดำเนินงานของเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม 2566 พันธกิจแก่นหลัก 4 ด้านได้แก่ 1. การบริการทางการแพทย์และสุขอนามัย 2. การบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย 3. การส่งเสริมคุณภาพชีวิต และ 4. การบริการโลหิต 1. การบริการทางการแพทย์และสุขอนามัย เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับโรงพยาบาลพระจอมเกล้า จังหวัดเพชรบุรีออกรับบริจาคดวงตาและอวัยวะในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี โดยมีผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตาจำนวนทั้งสิ้น 15 ราย และมีผู้แสดงความจำนงบริจาคอวัยวะจำนวนทั้งสิ้น 15 ราย 2. การบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับหน่วยงานราชการและสถานีกาชาดที่ 8 จังหวัดเพชรบุรีออกช่วยผู้ประสบวาตภัยในเขตพื้นที่อำเภอหนองหญ้าปล้องจำนวน 35 ราย และอำเภอบ้านแหลม 56 ราย โดยสนับสนุนชุดธารน้ำใจจากสภากาชาดไทย รวมมูลค่าทั้งสิ้น 704,375 บาท 3. การส่งเสริมคุณภาพชีวิต เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี ประสานความร่วมมือแบบบูรณาการพัฒนา และส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีกินดี และมีสวัสดิการครบถ้วนโดยร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี และนายอำเภอร่วมเยี่ยมให้กำลังใจ และมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ราษฎร ผู้ยากจนผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงจำนวนทั้งสิ้น 46 ชุด ผ้าห่มจำนวน 159 ผืนแว่นสายตายาว 1,221 อัน และเงินช่วยเหลือจำนวน 11,000 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 124,565 บาท เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีร่วมออกหน่วยเคลื่อนที่พอสว จังหวัดเพชรบุรี ประจำปีงบประมาณ 2566 ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี พร้อมสนับสนุนถุงยังชีพจำนวน 181 ชุดผ้าห่ม 181 ผืน และแว่นสายตายาวจำนวน 1,299 อันรวมมูลค่าทั้งสิ้น 168,664 บาท เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีจัดกิจกรรมมอบทุนการศึกษาจำนวน 72 ทุนในโครงการมอบทุนการศึกษาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเจ้าอยู่หัว ประจำปีงบประมาณ 2566 รวมมูลค่าทั้งสิ้น 18,000 บาท เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีร่วมโครงการคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อมอบของขวัญปี 2566 และมอบแว่นสายตายาวให้กับผู้สูงอายุณโรงพยาบาลแก่งกระจาน อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี และสำนักงานสาธารณสุข จังหวัดเพชรบุรี อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี โดยมีการมอบแว่นสายตายาวให้กับผู้สูงอายุจำนวน 313 อันมูลค่าทั้งสิ้น 8,451 บาท วันที่ 29 สิงหาคม ถึงวันที่ 1 กันยายน 2566 เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดเพชรบุรี ศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1 และเขต 2 ร่วมเยี่ยม และให้กำลังใจมอบทุนการศึกษาผ้าห่มจำนวน 21 รายให้แก่นักเรียนทุน มูลนิธิรวมจิตน้อมกล้ามกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 28 สิงหาคม 2566 เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีจัดกิจกรรมฉีดวัคซีน HPV ชนิด 4 สายพันธุ์วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกสำหรับเด็กหญิงอายุในช่วง 12-15 ปี ซึ่งเป็นกลุ่มตกหล่นที่ยังไม่ได้รับวัคซีนจำนวน 521 รายในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีร่วมกับสถานีกาชาดที่ 8 จังหวัดเพชรบุรี และโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 17 ถึงวันที่ 22 สิงหาคม 2566 เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ และมอบชุดทานน้ำใจผ้าห่ม และเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ป่วยพระบรมราชานุเคราะห์ พระราชานุเคราะห์ และผู้ด้อยโอกาสในสังคม จังหวัดเพชรบุรี จำนวน 11 รายร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี แม่บ้านมหาดไทย จังหวัดเพชรบุรี สถานีกาชาดที่ 8 จังหวัดเพชรบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ โดยมอบชุดทานน้ำใจจำนวน 11 ชุดได้รับสนับสนุน จากสภากาชาดไทย ผ้าห่มจำนวน 11 ผืนและเงินช่วยเหลือจำนวน 11,000 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 13,970 บาท 4. การบริการโลหิต เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับโรงพยาบาลพระจอมเกล้า จังหวัดเพชรบุรีออกรับบริจาคโลหิต ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี โดยมีผู้บริจาคโลหิตจำนวนทั้งสิ้น 2,546 รายรวม เป็นปริมาณโลหิตทั้งสิ้น 1,145,700 ซีซี วันที่ 11 สิงหาคม 2566 เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีมีผู้บริจาคโลหิตจำนวนทั้งสิ้น 95 รายคิดเป็นปริมาณโลหิตทั้งสิ้น 42,750 ซีซี และมีผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตา อวัยวะจำนวนทั้งสิ้น 7 ราย วันที่ 16 มิถุนายน 2566 เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีจัดกิจกรรมโครงการอาสาสมัครกาชาดเพื่อสุขภาพของประชาชนในชุมชนให้กับนักเรียนในจังหวัดเพชรบุรีโดยร่วมกับสำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครสภากาชาดไทย เพื่อส่งเสริมให้อาสาสมัครในชุมชน ได้มีส่วนร่วมสร้างสุขภาพที่ดีให้แก่ประชาชน และกลุ่มเปราะบางทางสังคมณสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี วันที่ 30 มิถุนายน 2566 เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีร่วมติดตามตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจครูและนักเรียนในโครงการส่งเสริม และพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย เพื่อเป็นการติดตามผลการพัฒนาการเรียนการสอนของครูและนักเรียนที่ได้นำชุดฝึกทักษะ Scaffolding ซึ่งเป็นเครื่องมือการเรียนการสอน หรือชุดฝึกทักษะที่นำมาใช้สำหรับนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย ที่มีปัญหาในการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้หรือนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ LD ณ โรงเรียนเทศบาลศรีวัดชัยสุรินทร์ ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ทั้งหมดนี้คือรายงานสรุปผลการดำเนินงานของเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนสิงหาคม 2566 ขอบคุณครับ